สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลที่ได้มาเกี่ยวกับวัดป่าปางกึ๊ดกิตติธรรมที่เชียงใหม่นะครับ ดูจากภาพรวมแล้ว เหมือนวัดกำลังมีการก่อสร้างใหญ่เลย ทั้งโบสถ์ทั้งเจดีย์
ใช่ค่ะ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือตัวโบสถ์นะคะ คืบหน้าไปเยอะมากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็เอ่อตามข้อมูลที่ได้มาดูเหมือนจะเน้นความเรียบง่ายมากๆ ตามแนวทางของหลวงปู่โบเกตเลยค่ะ ไม่ได้เน้นลวดลายวิจิตรพิสดารอะไร
อ๋อครับครับ แล้วเห็นว่ามีเรื่องสีด้วย สีเขียวแบบเฉพาะนี่คือยังไงนะครับ
เป็นสีที่หลวงปู่ท่านเลือกเองเลยค่ะ ก็สะท้อนความใส่ใจในรายละเอียดนะคะ
น่าสนใจครับ อีกเรื่องที่ผมว่าเด่นมากคือการอนุรักษ์ต้นไม้ มีการปรับแบบแปลนเพื่อรักษาต้นไม้ใหญ่หน้าโบสถ์ไว้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้ชัดเจนมาก ตามความประสงค์ของหลวงปู่เลย
การตัดสินใจแบบนี้มันมีความหมายอะไรลึกๆไหมครับ นอกจากการรักธรรมชาติเฉย
อืม ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีอยู่เดิมนะคะ สอดคล้องกับแนวปฏิบัติของวัดป่าที่เน้นความสงบ การอยู่กับธรรมชาติ ซึ่งบรรยากาศโดยรวมของวัดที่นี่ก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ โอบล้อมด้วยเขา ต้นไม้เยอะ ร่มรื่นมาก
ๆ เข้าใจเลยครับ ทำให้บรรยากาศมันพิเศษจริง ๆ งั้นเรามาดูรายละเอียดการก่อสร้างอื่น ๆ ต่อ เอ่อ ตัวโบสถ์ที่ว่าใกล้เสร็จนี่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนครับ
กำลังเก็บรายละเอียดค่ะ พวกงานติดบัว ประตูหน้าต่าง แล้วก็ระบบไฟ เตรียมสำหรับงานฝังลูกนิมิตต่อไป
ส่วนเจดีย์นี่เหมือนจะเป็นเรื่องที่ต้องจับตาหน่อยไหมครับ เห็นว่าโครงเหล็กตั้งไว้นานแล้ว
ใช่ค่ะ ในข้อมูลบอกว่าโครงเหล็กนี้ตั้งไว้นานเป็นปีเลย ก็เลยมีความจำเป็นต้องก่อสร้างต่อ ไม่งั้นโครงสร้างอาจจะเสียหายได้ค่ะ
นอกจากโบสถ์เจดีย์แล้วมีส่วนอื่นอีกไหมครับ ในข้อมูลที่เรามี
มีค่ะ มีพูดถึงกุฏิหลวงปู่เป็นไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ ญาติโยมสร้างถวาย
ใช้ประกอบพิธีสำคัญด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีศาลาปฏิบัติธรรม อันนี้ก็สำคัญมากใช้ทำวัดสวดมนต์นั่งกรรมฐาน โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาหลวงปู่ท่านนำปฏิบัติภาวนาตลอดคืนเลย อันนี้แสดงว่าท่านทุ่มเทกับการสอนมากๆนะคะ
โห ตลอดคืนเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มีการพูดถึงกุฏิหลังเดิมศาลาเก่าด้วยทำให้พอเห็นภาพว่าวัดมีการพัฒนาเติบโตมาเรื่อยๆ
ครับ ทีนี้ถ้ามองในเชิงความหมายสัญลักษณ์บ้าง ที่สะดุดตาผมคือปริศนาธรรมบัวผุด อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ บัวผุด ตามข้อมูลนะคะ เป็นเหมือนสัญลักษณ์แทนลำดับขั้นของการพัฒนาจิตใจเราค่ะ เริ่มจากเอ่อสภาวะที่เรายังหลงอยู่ มีโมหะไม่รู้ แล้วก็ค่อยๆเกิดศรัทธานำไปสู่การรักษาศีล การปฏิบัติ จนสุดท้ายจิตใจก็เหมือนดอกบัวที่ผุดพ้นน้ำ เบ่งบาน บริสุทธิ์งดงาม ควรค่ากับการบูชา ซึ่งในข้อมูลใช้คำว่าปทุมสิโรนะคะ
อ๋อปทุมซีโร ลึกซึ้งดีนะครับ เอาดอกบัวมาอธิบายเรื่องจิตใจแบบนี้ มันก็เชื่อมโยงกับการที่วัดเน้นการปฏิบัติภาวนามากๆเลยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนปรัชญาของวัดเลย นอกจากนี้ที่วัดก็มีรูปเหมือนครูบาอาจารย์องค์สำคัญสำคัญด้วยนะคะ เช่นหลวงปู่มั่น สมเด็จเจริญ
เป็นการแสดงความเคารพในสายธรรม
ใช่ค่ะ บ่งบอกถึงสายธรรมที่สืบทอดกันมา
กลับมาที่บรรยากาศวัด นอกจากความสงบร่มรื่นจากต้นไม้ภูเขาแล้ว เหมือนจะมีน้องแมวด้วยใช่ไหมครับ ในข้อมูล
<laughs> ใช่ค่ะ มีพูดถึงน้องน่ารักอยู่หลายจุดเลย
เพิ่มความมีชีวิตชีวาดีนะครับ
ค่ะทำให้เห็นภาพวัดที่ไม่ได้มีแต่ความนิ่งสงบอย่างเดียว แต่ก็มีความเคลื่อนไหว มีชีวิตอื่น ๆ อยู่ร่วมกันตามธรรมชาติ สรุปแล้วภาพรวมของวัดป่าปางกึ๊ดกิตติธรรมจากข้อมูลที่เราดูกันนี่ คือเป็นการผสมผสานที่น่าสนใจนะคะ ระหว่างการสร้างศาสนสถาน กับการเคารพธรรมชาติ แล้วก็มีการปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่เข้มข้นมาก ๆ ภายใต้การนำของหลวงปู่บัวเกต ใช่ค่ะ ชัดเจนมาก แล้วก็เอ่อสำหรับผู้ที่ฟังแล้วสนใจอยากร่วมทำบุญสร้างเจดีย์ในข้อมูลก็มีรายละเอียดบัญชีไว้ด้วยนะคะ เป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี วัดป่าปังกึดกิติธรรม เพื่อสร้างเจดีย์หลวงปู่บัวเกตปทุมสีโล เลขที่บัญชี สาม ห้า แปด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า เก้า สาม ค่ะ
ครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลส่วนนี้ด้วยครับทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากจริง
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ คือการเปรียบเทียบเรื่องการก่อสร้างสิ่งต่างๆ ภายนอกที่เราเห็นกันทั้งโบสถ์เจดีย์กับการก่อสร้างหรือพัฒนาจิตใจข้างในเราเองนะคะ
ๆ อ๋อครับครับ
มันดูเหมือนต้องอาศัยอะไรคล้ายๆกันเลย ทั้งความศรัทธา ความอดทน ความเพียร แล้วก็แนวทางที่ถูกต้องเหมือนกับการสร้างวัดแห่งนี้นี่แหละค่ะ
เป็นข้อคิดที่ดีเลยครับ การสร้างข้างนอกกับการสร้างข้างใน ต้องอาศัยความเพียรเหมือนกัน